ล่าสุดเนี่ยก็มี การแชร์ข่าวอีกแล้วเกี่ยวกับการ lay off นะ เฮ้ย ผมว่าเรื่องหนึ่งนะที่เราขาดในวันนี้คือ เราขาด ความคิดเห็นหรือเราขาด connection ของมืออาชีพที่ เขา สามารถที่จะให้ direction ที่ถูกต้องได้ ผมเห็นเวลาที่ใครก็ตามแชร์เรื่องเกี่ยวกับว่ามีการ lay off มีการ lay off เนี่ย มันจะทำให้คนส่วนหนึ่งดูแล้วก็รู้สึกกังวล เฮ้ยงานของฉันจะโดน disrupt หรือเปล่างานของฉัน จะโดนอะไรไหมฉันจะแบบมีอนาคตไหมผมบอกเลยว่า บริษัท lay off บริษัทไม่มีงานนะครับ มันเป็นปัญหาของใครครับ มันเป็นปัญหาของบริษัทครับ บริษัทไม่มีงานน่ะ ถ้าเราจะช่วยให้บริษัทไม่ lay off เราเราจะทำไง เราต้องหางานน่ะไปให้บริษัท แล้วบริษัท เราที่มีพนักงานแบบ50คนเนี่ย งานที่เขาจะรับได้เนี่ย อาจจะต้องเป็นงานไซส์ที่แบบใหญ่หน่อย คุณหาให้บริษัทได้ไหมล่ะ ถ้าเกิดคุณยังไม่แน่ใจว่าจะหาได้ไหมเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาของคุณครับ นะครับอันนี้ผมอยากจะ เคาน์เตอร์อีกด้านหนึ่งเพราะว่าผมเห็นสื่อชอบแชร์มากว่าที่นู่น lay off ที่นี่ lay off ที่นู่น lay off ผมบอกเลยว่า lay off เนี่ยมันมีด้านหนึ่งที่มันไม่ดีใช่ไหมครับ แต่ในเรื่องของธุรกิจอ่ะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นตามปกติอยู่แล้ว ลองมองมุมกลับนะครับว่า สถานการณ์ทุกอย่างดีไม่มีปัญหาเลย เพื่อนเราสักคนหนึ่งเก่งมากไปได้รางวัลมาประกวดงานชนะ สักครู่หนึ่งเขาย้ายงาน นะครับ เขาย้ายไปทำงานที่เขาได้เงินได้โอกาสที่ดีกว่า ถ้าเรามองว่านั่นคือการเปลี่ยนแปลงไหมนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันครับ ก็คือเขาก็จากบริษัทแรกไปอยู่ดีเขาไปสู่อีกอย่างหนึ่งที่เขาเปลี่ยนแปลง วันหนึ่งคนคนนั้น อาจจะไปเจอโอกาสอะไรบางอย่างหรือเขาอาจจะตกตะกอนอะไรบางอย่างเขาเปิดสตูดิโอของเขาเอง เขาก็จะต้องไปลาออกจากบริษัทที่เขาอยู่อยู่ดีครับ นะครับดังนั้น หน้าที่ของเราครับเราไม่ใช่จะต้องกลัวครับว่า ฉันจะมีอนาคตไหมฉันจะรอดไหมหรืออะไรยังไงเนี่ยหน้าที่ของเรามีอย่างเดียวครับ โฟกัสกับงานของคุณให้ดีคุณทำงานของตัวคุณเนี่ย working on yourself เนี่ย more than on your job working on yourself นะฮะนี่อันนี้เป็นคำของ มันจริงๆเป็นไลฟ์โค้ชคนหนึ่งนะแต่ว่าเป็นนักพูดด้วยแล้วเป็นคนที่ผมรู้สึกผมชอบฟังเขาพูดผมรู้สึกว่าเขาพูดคำดีๆเยอะ เขาพูดว่า working on yourself more than your job job เนี่ยก็ต้อง work เพราะว่ามันคือความรับผิดชอบที่เราจะต้องแลกเปลี่ยน Yourself เนี่ยคือหัวใจ working on yourself จะต้องกลัวไหมว่าอะไรจะทดแทน ไม่ต้องกลัวครับ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่า เฮ้ย ผมทำงานในยุคของผม ผมเข้ามาเนี่ย ตอนนั้นตลาดเนียนิช รุ่นพี่ผมทุกคน รุ่นน้องผมทุกคนที่ได้เข้ามาเจอในบริษัทเดียวกัน เก่งทุกคน เรียกว่าไม่มีใครเลยที่ ทำงานไม่เก่ง ทุกคนเก่งหมดเลย ในยุคแรกๆนะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าคนนั้นออกไปจะหางานไม่ได้ ถ้าเขายังรักในงานนั้นอยู่เขาหาได้แน่นอน หรือถ้าเขาหาไม่ได้ ไม่มีงานให้เขาทำเลย บริษัทที่ lay off คนเนี่ย บริษัทปิดไหมครับ เราต้องดูนะฮะ ถ้าบริษัท lay off คน บริษัทปิด สมมติว่าประเทศเรามีบริษัท CG อยู่ 50 บริษัท บริษัท CG ล้มหมดเลย 50 บริษัทครับ นั่นแหละถึงจะต้องกังวล นะบริษัทล้มหมดเลยครับ 50 บริษัท แต่ ตอนนี้ บริษัทมีบริษัทไหนล้มไหมครับ ไม่มีนะครับ อยู่กันครบ ดังนั้นการ lay off หรือการเปลี่ยนนะฮะ การเปลี่ยนแปลงอ่ะ ผมอยากให้เรียกอย่างเงี้ย การเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะไม่เก่ง ไม่ว่าคุณจะเป็น junior ไม่ว่าคุณจะเป็น MD เนี่ย คุณโดนถอดออกได้ ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไป ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เสมอ ผมทำงาน ผมสมมุติว่าผมทำงาน ผมเป็นโปรดิวเซอร์ ผมได้เงินเดือน 100,000 บาท ผมหา job เดือนละ2 job เข้ามาในบริษัท ผมกำลังทำงานอย่างดีเลย ผมงานการมั่นคงมากเลยใช่ไหมฮะ รับ job เองอีก ทำงาน ได้เงินนะฮะ แบบฉ่ำๆ วันดีคืนดี อยู่ดีๆ ศัตรูผมเอาข้อมูลไปฟ้องเจ้านายพร้อมหลักฐานบอกว่า เฮ้ย แอบรับ job คนนี้มันทำแต่ job อย่างเดียว แอบไปรับ job ชนบริษัทด้วย ไปเอางานบริษัทออกมา ทำผิดร้ายแรง ทำผิดทำความเสียหายให้บริษัท ทำให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียง แล้วแต่ว่าทำอะไร ผมทำงานเก่งใช่ไหมครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นครับ โดยที่ไม่ทันตั้งตัวว่าแบบ เอ้า ก็เราก็นึกว่ามันทำได้ โดนให้ออกซะอย่างนั้นนะฮะ มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ครับ นะครับ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ดังนั้น โห น้องๆ อนาคตของชาติเด็กรุ่นใหม่ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องไปกลัวเลยครับ lay off ไม่ต้องกลัวครับ โฟกัสที่ตัวเอง บริษัทเนี่ยเขาทำมายากกว่าเราเยอะ นะ เดี๋ยวผมมาให้ดูนิดนึง เปิดกระดานดำมาไม่ได้เขียนเลย มัวแต่พูดนะ อธิบายให้ฟังงี้ มาดูกันนะว่าใครใช้ชีวิตยากกว่ากัน บริษัท พนักงานระดับ 50 คน งานที่จะรับได้เพื่อที่จะ ให้มัน cover ให้มัน balance หนึ่งงานต้องยาว หนึ่งยาว สอง ราคาต้องสูง จริงๆมันไม่ได้ราคาสูงหรอกครับมันเป็นไปตามเนื้องาน อ่ะ เรามา ประมาณง่ายๆอ่ะ เดือนนึงอ่ะรายได้ต้องมีอ่ะ ประมาณโหพนักงาน40คน รายได้อ่ะต้องมี5ล้านสมมตินะ รายได้ต้องมี5ล้าน จะได้ cover สมมติพนักงาน50คนเงินเดือนคนละ 20,000 เท่าไหร่ครับ ล้านหนึ่งใช่ไหมครับ หมื่นแสนล้านล้านหนึ่งนะเงินเดือน 20,000 เองนะครับ แล้วยังไม่รวมค่านู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะนะฮะ ค่าใช้จ่ายหลักล้าน แรงกดดันหลักล้านต้องหางานยาวต้องหางานราคาสูงจะรับงานเล็กๆก็ได้แต่ก็ยาก ยากหน่อยยาก อะไรก็ยากไปหมดเลยยากไปหมดเลยนะ เขาต้องรับงาน โอ้ยงานต้องตัวละ 700,000 ขึ้น งานต้องตัวละ2ล้านขึ้น งานต้องยาวโปรเจกต์ต้อง30ล้าน ถึงจะรอด ยากไหมครับ ยากไหมครับ โหยากนะไม่ง่ายนะครับ แต่เราเป็นคนคนหนึ่ง คนคนหนึ่ง เทคโนโลยีเอื้อหมดแล้วโรงเรียนก็มีสอนประสบการณ์ก็ไปหาเอา ลูกค้าก็อยู่ในตลาดเต็มไปหมด แต่ไปหาไม่ได้อะมันต้องเรียนรู้มันต้อง marketing มันต้องขายของเป็นมันต้องทำนู่นนี่ ไม่ต้องไปกลัวไปทำเดี๋ยวเป็นเอง กระโดดไปเลยครับไปทำเหมือนอย่างที่คนอยากจะหารายได้แล้วออกไปขายของเหมือนอย่างที่คนอยากจะหารายได้แล้วไปสมัครไปขี่แกร็บ ไปเปิดตลาดนัดไปวางของแบกดิน ออกไปทำเลยอาชีพเราเป็นอาชีพหนึ่งที่ make money ดีมากๆครับบอกเลยครับ make money ดีมากๆไปถามรุ่นพี่ที่รับงานเองครับ ฮะถ้าใครเรียนอยู่น้องๆคนไหนเด็กรุ่นใหม่เรียนอยู่คุณลองไปถามรุ่นพี่ที่รับงานเองครับ ว่าเขารับงานเองเนี่ยเขาอยู่ได้เป็นยังไงบ้าง เลือกคนที่เขาเรียกว่า ยังไงมีฝีมือนะ เราต้องดอกจันไว้นิดนึงนะเวลาที่เราจะไป ขอความคิดเห็นหรือเราอยากจะไปขอคำแนะนำอ่ะ คุณต้องหาคุณอย่าไป อย่างนี้นะฮะ เข้าไปในโซเชียลแล้วหรือว่า search อย่างเดียว search ในพันทิปอ่าน แล้วก็เอาอันนั้นมายึดเป็นหลักการที่ฉันจะทำเราไม่รู้ว่าคนคนนั้นคือใคร คุณต้องไปหาคนที่มีผลงาน คนที่อยู่มาตลอดคนที่ทำงานมาตลอดคนที่มีตัวตน คนที่พูดชื่อไปแล้วในวงการรู้จัก พูดชื่อไปแล้วลูกค้ารู้จัก คุณต้องไปหาคนที่เป็นมืออาชีพครับ คุณต้องขอ ขอความคิดเห็นจากมืออาชีพครับ ผมเนี่ยมองงี้นะ บริษัท lay off มีสิ่งที่กระทบกระเทือนจิตใจ คนหลายคนเยอะทำให้เกิดเป็นภาระนู่นนี่นั่น ผมเห็นใจมากนะ คนหลายคน เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเดือดร้อนเลยทีเดียว แต่ว่า ความทุกข์มันไม่ช่วยอะไรครับ คือเราจะต้อง ต่อสู้นะ เราจะต้องต่อสู้กับมัน เราจะต้องหาสิ่งที่เป็นบวก ดึงพลังบวกเข้ามา แล้วเรามาคิด นะครับ พอเราได้สติปุ๊บ เราคิดเลย skill ที่ฉันร่ำเรียนมา ความสามารถที่ฉันทำได้ ฉันเป็น generalist ฉันทำโมเดลได้ ฉันมีทางที่จะไปทำงานแบบนี้ มีใครจะต้องการงานแบบที่ฉันทำได้ ไม่มีทางไหนที่เราจะนั่งทำในงานที่เราทำได้เพียงอย่างเดียว แล้วเราจะได้งานที่ดี มันเป็นไปไม่ได้ เราจะต้อง step ออกไปจาก comfort zone เราเสมอ ไม่มีทางที่ผมจะ โหยนั่งอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดทำงานอยู่คนเดียว ไม่เคยทำ marketing ไม่เคยไปรู้จักใคร ไม่เคยไปสัมมนา ไม่เคยรู้จักลูกค้า ไม่เคยมีความสัมพันธ์กับ หมู่เพื่อนฝูงหรือลูกค้าหรือคนทำงานในวงการไม่มีเลย ผมจะเกิดได้ยังไงอะนะฮะมันเกิดไม่ได้เพราะงานของเราเนี่ยเราทำให้คน อย่างน้อยเราจะต้องมีลูกค้า และเราจะต้องมีลูกค้าที่เรา ทำงานกับเขาได้ ถ้าเรามีลูกค้าที่เขาชอบเรา รวยเท่านั้น นะครับเราต้องฟังดีๆนะฮะ <laughs> รวย rich เท่านั้นเลย คุณทำงานไปเถอะ คุณทำงานไปเถอะ สิ่งที่คุณทำมันคือสิ่งที่ เป็น standard เป็นสากล Visual Effect CGI คืองานที่มีราคา มันคืองานมหัศจรรย์ มันทำเป็นอะไรก็ได้ ผมเคยบอกไปแล้ว แล้ว ผมรู้สึกว่าการให้ข้อมูลในเชิงลบ ถึงความเลวร้าย แล้วทำให้เรากังวลไม่มีประโยชน์เลย เราควรที่จะได้รับข้อมูลในเชิงบวก รู้ไหมครับว่าบริษัทที่ lay off คนออกเนี่ย สมมุติเขา lay off ไป 200 คนเนี่ย เวลาเขาจ้างคนกลับอ่ะ เขาเลือกจ้างคนเก่งในราคาที่แพงขึ้นนะครับ เขา ลดต้นทุนไปแล้วอ่ะวับ คน50 คนอ่ะ สมมุติว่าบริษัทผมไม่คงไม่มีถึง100หรอก ผมมี10ผมก็แย่แล้วนะ บริษัทผมมี100คนสมมุตินะ ผมต้องขยายความนิดนึงคือ ผมเลือกทางแล้ว ผมจึงเลือกที่จะมี น้อยๆนะฮะ ผมถนัดแบบนี้นะฮะเอาไปขออนุญาตจินตนาการนิดนึง บริษัทผมมี100คน เฮ้ยผมแบกไม่ไหวแล้ว ถ้าผมแบกเนี่ย ไปทั้งบริษัทแน่ ไปตัวฉันไปด้วย คือสิ่งที่ฉันเอาไปค้ำอยู่ในเป็นสินทรัพย์ที่เอาไปค้ำทั้งหมด ฉันไปหมดเลย แล้วใครจะมาเดือดร้อนกับฉัน ฉันก็ต้อง protect ครอบครัวของฉันเอง ดังนั้น เฮ้ย วันนี้เรามีปัญหา เรา downsize ลงไป 50 คน กลับมาแล้วเหรอลูก ครับ ป๊าป๊าไปตัดผมมาแล้วนะ เหมือนเลยไหม เอ
ไม่ค่อยมี
อเหรอเดี๋ยวป๊าป๊าอัดคลิปไปเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวป๊าอัดคลิปก่อนนะครับ
เลยอาบน้ำแล้วนะ
ได้ลงนะอ่ะ ผม downsize ลงไป50คนโหเมื่อกี้แบบ energy กำลังมาอย่างนี้เลยวืด นะฮะ แต่ใครเข้ามาครับก็คือสุดที่รักเข้ามาเราก็ต้องนะฮะ ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ บริษัท downsize ลงมาจาก100 downsize ลงมา50คน ลองนึกถึงผมซึ่งผมเป็นเจ้าของ ผม save เงินมาเข้าในกระเป๋าอะเท่าไหร่ ผมยืดชีวิตบริษัทผมมีเวลาที่ผมจะ เคร่งเครียดว่าผมจะหมุนเงินยังไงเนี่ย cash flow มันไม่ไปเนี่ย ผมมีเวลาที่ผมจะไปเอาสมองไปคิดอีกว่า เฮ้ยเราต้องเปลี่ยนโหมดละเราต้องไปใหม่บริษัทถ้าบริษัทไม่ปิดไปอ่ะบริษัทนั้นยังอยู่อ่ะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาใหม่ เพราะทุกอย่างมันอยู่เป็น cycle มันอยู่เป็น cycle คือคนที่ทำงานด้านนี้มันมีสิ่งหนึ่งคือ มันต้องมี passion สูง ลองเช็คได้เลยเจ้าของบริษัทส่วนมากเป็นคนที่มี passion กับสิ่งนั้น ใครจะมาทำลาย passion เขาเนี่ยยากมาก ถ้าไม่ให้ตายจริงๆอ่ะเขาไม่เลิกหรอกนะคนที่ทำสิ่งพวกนี้เขา passion สูงครับเขาเหมือนกับน้องๆเด็กรุ่นใหม่ที่เรามี passion เราพยายามที่จะฝ่าฟันเราตั้งใจเรียนนะครับเรามาเรียนกับ Right CG นะครับ คือเราตั้งใจฝ่าฟัน ไม่ต้องห่วงคือเจ้านายของคุณที่คุณไปทำงานด้วยอ่ะก็เป็นคนแบบคุณนั่นแหละ ก็เป็นคนที่มี passion ไปฮอลลีวูดไปอะไรมาเขาก็มี passion ไม่ได้ต่างจากคุณหรอก แต่ด้วย role ที่ต่างกันเขาจำเป็นที่จะต้อง ทำให้ภาพรวมไปได้ไม่ว่าจะในเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งเราไม่สามารถที่จะทราบเหตุผลที่แท้จริงได้หรอกผมไม่สามารถที่จะบอกได้หรอกว่าทุกบริษัทที่ lay off คือเขาทำในสิ่งที่ดีเพราะว่า งานไม่ใช่สิ่งเดียวในชีวิต มันมีปัจจัยอื่นอีกตั้งเยอะแยะ ในอดีตเคยมีบริษัท CG ไทยที่ถ้าเขาอยู่ผมว่าเขาน่าจะ ยิ่งใหญ่มากแล้วประวัติศาสตร์วงการ Visual Effect ไทยน่าจะไม่ใช่แบบนี้ แต่เขาเลิกเพราะอะไรครับเขาไม่สบาย นะครับ เจ้าของบริษัทผม เขาก็ไม่สบายนะครับ คือ เขาป่วยหนักยังไงเขาก็ยังมาหาลูกน้องมา cheer up ลูกน้อง ยังมาให้กำลังใจเฮ้ยพวกเธอช่วยพี่หน่อยนะ เขาไม่สบายเขายังมาเชียร์ให้เรา เราเป็นลูกน้องเราก็ต้องทำนะคือ นั่นคือ part หนึ่งในความอินของผมผมรู้สึกว่า อยากได้ยินเสียงจากพี่ๆนะครับพี่ๆที่เขาเป็นมืออาชีพเขาอยู่เขาทำกันมา ความคิดลบความกังวลไม่สามารถช่วยให้เราไปไหนได้หรอกครับเราจะต้องมองถึงโอกาส เฮ้ยบริษัท downsize วันหนึ่งที่เขากลับมา ฉันจะเข้าไปได้มากกว่าเดิม เฮ้ยจังหวะเนี้ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว และเราก็เลือกไม่ได้ มันไม่ใช่ปัจจัยที่เราจะควบคุมได้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราควบคุมได้คือตัวเรา เราจะจัดการกับตัวเรายังไงอันนี้มันคือโอกาสถ้ามันเกิดกับใครมันคือโอกาสในการเปลี่ยนแปลงตัวเองมันคือจุดที่ทำให้เรามา check up ว่า เฮ้ยวันนี้ในสิ่งที่ฉันมีเมื่อฉันไม่มีบริษัทที่ฉันอยู่นะ ฉันยัง มีค่าอยู่ไหม นะ เฮ้ยฉัน ไม่มีค่าเลยวะฉันโดนออกมา แล้วคุณจะหยุดไหมล่ะคุณจะหยุดเหรอ นะ ไม่เห็นใครหยุดอ่ะคือโดนออก เดือนนึงนะไปอยู่อีกที่นึงแล้ว หรือว่าแบบเอ้ยฉันไม่มีงานฉันหางานไม่ได้เหมือนผมอย่างเงี้ยตอนผมแบบช่วงเงินเดือนสูงแล้วผมจะไปหางาน ยากทีมนู้นทีมนี้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมัน งานในแบบที่เราต้องการเฮ้ยมันยากแล้วว่ะมันยิ่งสูงยิ่งหนาว เปิดเองแล้วกัน เปิดเองเสร็จเอ้าไม่มีงานเลย แต่อยู่ไปสักพักนึง คือขอให้คุณทำขอให้คุณทำไปเถอะ เดินมาช้าแต่เดินมาเองขอให้คุณทำไปเถอะ วันหนึ่งพอคุณเจอแล้วเนี่ยคุณก็จะขอบคุณในความเปลี่ยนแปลงนั้น นะคือขออนุญาตดอกจันว่า บริบทของแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้แนวคิดแบบผมได้ work ที่สุดแต่เจตนาของผมคือ เราไม่ต้องกลัว เราโฟกัสที่ตัวเองเราโฟกัสที่ตลาด เราอาจจะต้องทำอะไรที่มันออกจาก safe zone ของเราแต่เราจะต้องทำครับเพราะว่าวันนี้โลกมันเปลี่ยนเรากำลังอยู่ใน cycle ที่มันอาจจะไม่ใช่ยุคที่ว่า เฮ้ยซื้อไปเลยหุ้นมันเด้งผมเปรียบเทียบกับหุ้นเผื่อใครลงทุน ปีแรกซื้อไปเลยซื้อไปเลยโอ้โหกำไรฉ่ำๆปี2จัดเต็มปุ๊บลบ 20% ลบ 30% มันทำให้ผมได้สะท้อนตัวเองอ๋อมันมีคำว่า cycle นะมันมีขึ้นมันมีลงมันเป็นวัฏจักรมันเหมือนธุรกิจมันมีช่วง เริ่มต้นช่วง peak ช่วง decline มันมีช่วงแบบนิ่งเป็นกราฟแล้วอยู่ดีใครจะไปรู้ถ้าคุณยังพัฒนาตัวเองอยู่คุณอาจจะหาจังหวะ รอยิงเป้าอ่ะอยู่ตลอดเวลาก็ได้ คือถ้าคุณเป็นคนที่ มีความรักในงานคุณทุ่มเทเนี่ย ไม่มีทางหรอกที่คุณจะเจ๊ง นะคือคุณจะต้องเอาตัวรอดไปกับสิ่งนั้นน่ะจนได้แหละ นะฮะโอ้โหวันนี้อะไรมันจะอินขนาดนั้นนะฮะ ขอฝากไว้เป็นกำลังใจ ไม่อยากให้ใครต้องมารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไปไหวไหมฉันนะ ไม่ต้องสนใจมันเป็นเรื่องของบริษัทเรื่องของเราคือเราต้อง ทำตัวเองให้ดีครับ นะครับ วันนี้อาจารย์พรจาก Right CG ขอ จบที่ตรงนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนสู้ต่อไป เราจะต้องสำเร็จนะครับ เราลุยไปนะครับ